สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องสามก๊กค่ะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องสงครามนะคะ เราจะมองในมุมของภาวะผู้นำการบริหารที่แฝงอยู่ในตัวละครต่างๆ ซึ่งน่าทึ่งมากว่าบทเรียนพวกนี้ยังใช้ได้อยู่เลย
ใช่ครับ สามก๊กนี่เหมือนเป็นทั้งตำราพิชัยสงคราม แล้วก็ตำราการเมืองการปกครองไปในตัวเลยนะครับ ถึงบางส่วนอาจจะเป็นเรื่องแต่งเติม แต่แก่นของมันเรื่องการบริหารคน การนำทัพ การวางกลยุทธ์เนี่ย มันสะท้อนความจริงมาก
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า คุณสมบัติแรกที่ผู้นำดูเหมือนต้องมีเลย คือเรื่องของความกล้าหาญ การกล้าตัดสินใจ กล้าเสี่ยงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ๆ ครับ อันนี้ชัดเจนมากในตัวโจโฉเลยนะ คือเขากล้าที่จะทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า อย่างตอนวางแผนลอบสังหารตั๋งโต๊ะเนี่ยนะครับ ถึงแม้จะ ไม่สำเร็จนะ แต่มันเป็นการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากๆ ความกล้าตรงนั้นแหละที่ดึงดูดคนเก่งๆ ให้เข้ามาร่วมกับเขา จนสร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดได้ มันบอกเราว่าถ้าอยากทำเรื่องใหญ่ก็ต้องกล้าที่จะเสี่ยง
อืม กล้าเสี่ยงนี่เรื่องหนึ่ง แต่ทำให้คนยอมตามยอมเชื่อใจนี่สิคะน่าจะยากกว่าหรือเปล่า เรื่องการซื้อใจคนนี่สำคัญแค่ไหนคะในยุคนั้น
โอ้โห สำคัญมากครับ แล้วถ้าพูดเรื่องนี้ต้องยกให้เล่าปี่เลย คือเขาอาจจะไม่ได้เริ่มจากต้นทุนที่สูงส่งอะไรนัก แต่ใช้สิ่งที่เรียกว่าการพิชิตศึกใจเป็นหลักเลย
การพิชิตศึกใจ
ใช่ครับ การที่เขาชนะใจยอดฝีมืออย่างกวนอูเตียวหุยได้ หรือโดยเฉพาะตอนที่ไปเชิญขงเบ้งเนี่ยชัดมาก
อ๋อ ที่ไปถึง3ครั้ง3ครานั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ไปครั้งแรกไม่เจอ ครั้งสองก็ยังไม่เจออีก ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะถอดใจไปแล้ว แต่เล่าปี่ไปครั้งที่3จนได้ มันไม่ใช่แค่เรื่องมารยาทนะ แต่มันคือการแสดงให้เห็นว่า เขาต้องการขงเบ้งมากแค่ไหน ให้เกียรติแล้วก็เห็นคุณค่าจริง ๆ สุดท้ายก็ได้ยอดกุนซือมาช่วยงาน นี่คือพลังของการใช้ใจเลยครับ
ฟังดูสุดยอดเลยนะคะ แต่ความเก่งมากๆ บางทีมันก็มาพร้อมกับอีโก้สูงๆ ได้เหมือนกัน ตรงนี้มีตัวอย่างในสามก๊กไหมคะ
มีครับ แล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงด้วย นั่นคือกรณีของกวนอู
เทพเจ้ากวนอูเนี่ยนะคะ
ในฝีมือตัวเองมากเกินไป ความเย่อหยิ่งเนี่ยนะครับทำให้เขาประมาท ไม่ฟังคำเตือน ไม่รอบคอบเรื่องการเมืองการทูตกับซุนกวน จนสุดท้ายเป็นเหตุให้เสียเมืองสำคัญอย่างเกงจิ๋วไป
โห
เสียหายหนักเลยนะคะนั่น หนักมากครับ ไม่ใช่แค่แพ้ศึก แต่กระทบยุทธศาสตร์โดยรวมของก๊กจกเลย บทเรียนก็คือ เก่งแค่ไหนก็ต้องฟังคนอื่น ต้องรู้จักอ่อนน้อมบ้าง ไม่งั้นความหยิ่งเนี่ยแหละ จะพาไปสู่หายนะ
จากเรื่องของใจมาดูเรื่องของสมองกันบ้างค่ะ สติปัญญากลยุทธ์นี่ใครเด่นสุดคะ แล้วมีข้อควรระวังไหมคะ
ถ้าเรื่องสติปัญญาคงไม่มีใครเกินขงเบงแล้วล่ะครับ กลยุทธ์เมืองว่างที่หลอกสุมาอี้ได้นี่คือตำนานเลย
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ กลยุทธ์เมืองว่าง
คือตอนนั้นขงเบ้งมีทหารน้อยมาก สุมาอี้กำลังนำทัพใหญ่มา ขงเบ้งสั่งเปิดประตูเมือง แล้วตัวเองขึ้นไปนั่งดีดพิณบนกำแพงเมืองอย่างสบายใจ สุมาอี้มาถึงก็เห็นแบบนั้น ด้วยความที่รู้ว่าขงเบ้งรอบคอบเสมอ บวกกับนิสัยขี้ระแวงของตัวเอง ก็เลยคิดว่าต้องมีกับดักแน่ๆ เลยไม่กล้าเข้าเมือง สั่งถอยทัพไปเอง
โห สุดยอดเลยค่ะ ใช้จิตวิทยาล้วน
ใช่ครับ นี่คือการรู้เขารู้เราอย่างแท้จริง รู้ว่าซูมาอี้คิดยังไง แต่ปัญญาก็อาจเป็นดาบสองคมได้เหมือนกันนะ
ๆ ยังไงคะ
ดูอย่างเอียวซิวที่ปรึกษาของโจโฉสิครับ คนนี้ฉลาดมาก รู้ทันความคิดโจโฉตลอด แต่พลาดตรงที่ชอบอวดฉลาด แสดงภูมิออกมาผิดที่ผิดเวลา เก่งเกินไปจนโจโฉรู้สึกว่าโดนลูบข่มเลยหาเรื่องสั่งประหารซะเลย
อ้าว กลายเป็นแบบนั้นไป
ครับ บทเรียนคือเก่งนะดี แต่ต้องรู้จักกาลเทศะด้วย บางทีก็ต้องแกล้งโง่บ้าง หรือเก็บงำความสามารถไว้ใช้ให้ถูกจังหวะ อ้อแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งเกี่ยวกับขงเบ้งที่น่าสนใจ แม้จะเก่งมาก แต่เหมือนจะมีจุดอ่อนเรื่องการมอบหมายงานนะครับ
จริงเหรอคะ ดูเป็นคนวางแผนเก่งน่าจะกระจายงานได้ดีสิคะ
คือเขามักจะลงไปจัดการรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยตัวเอง อาจจะเพราะเป็นคนละเอียด หรืออาจจะกังวลกลัวคนอื่นทำได้ไม่ดีเท่า สุดท้ายก็ทำงานหนักเกินไป ส่งผลเสียต่อสุขภาพตัวเองด้วย นี่ก็เป็นบทเรียนให้ผู้นำยุคนี้เลยครับว่า ต้องรู้จักเชื่อใจทีม และกระจายงานออกไปบ้าง
อืม ทั้งความกล้า ปัญญา การใช้ใจ ดูเหมือนทุกอย่างต้องมีตัวคุมอีกทีนะคะ นั่นคือการควบคุมอารมณ์หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก ๆ ผู้นำจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ตอนอารมณ์พลุ่งพล่านไม่ได้เลย ไม่ว่าจะโกรธแค้นหรือดีใจจนเหลิง
มีตัวอย่างไหมคะ
ชัด ๆ เลยก็ตอนเล่าปี่รู้ข่าวกวนอูเตียวหุยตาย ก็โกรธแค้นมาก ยกทัพใหญ่ไปบุกงอก๊กทั้งที่ขงเบ้งพยายามเตือนแล้ว สุดท้ายก็ด้วยความแค้นบังตาการวางแผนไม่รัดกุม ก็เลยพ่ายแพ้ยับเยินที่ศึกอีเหลง เสียไพร่พลไปมหาศาล หรืออย่างโจโฉเองตอนศึกเซ็กเพกผาแดง ก่อนหน้านั้นชนะมาตลอดก็เกิดความลำพองใจ ประมาทข้าศึก สุดท้ายก็พ่ายแพ้ครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตเลย การรักษาใจให้นิ่งให้มั่นคงนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญ
แล้วมิติอื่นๆ อย่างความถ่อมตน หรือการมองการไกลล่ะคะ มีใครเด่นเรื่องนี้บ้าง
ซุนกวนแห่งงอก๊กน่าสนใจนะครับ เขารับตำแหน่งผู้นำตั้งแต่อายุยังน้อยมากท่ามกลางขุนศึกเก่าแก่ที่ประสบการณ์สูงกว่าเยอะ แต่เขาใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตน รับฟังความคิดเห็น ให้เกียรติคนเก่าแก่ จนสามารถครองใจคนทั้งก๊ก และรักษางอก๊กให้มั่นคงได้ยาวนาน
อ๋อ การถ่อมตัวก็เป็นเครื่องมือซื้อใจคนได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ส่วนเรื่องมองการไกลต้องยกให้สุมาอี้เลย สุมาอี้อาจจะไม่ได้มีกลยุทธ์แพรวๆแบบขงเบ้ง แต่สิ่งที่เขามีคือความอดทน การรอคอยจังหวะที่เหมาะสม และที่สำคัญคือเขาดูแลสุขภาพตัวเองดีมาก
ดูแลสุขภาพเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำยังไงคะ
เกี่ยวมากครับ เพราะสุมาอี้อายุยืนกว่าคู่แข่งคนสำคัญอย่างคงเบ้งหรือโจโฉเยอะเลย การมีชีวิตที่ยืนยาวทำให้เขามีเวลาที่จะรอคอยโอกาส สะสมกำลัง จนสุดท้ายตระกูลสุมาก็สามารถรวบรวมแผ่นดินได้สำเร็จ สุขภาพดีจึงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่มันคืออาวุธลับทางกลยุทธ์อย่างหนึ่งเลยทีเดียว การมองเกมยาวต้องเริ่มจากการดูแลตัวเองนี่แหละครับ
โห ฟังดูแล้วตัวละครแต่ละคนในสามก๊กนี่เหมือนกระจกสะท้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งด้านดี ด้านที่ต้องระวัง ครบเลย
ใช่ครับ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกครับ นั่นคือสิ่งที่สามก๊กสอนเรา ทุกคนมีจุดแข็ง จุดอ่อน มีด้านสว่าง ด้านมืด บทเรียนสำคัญคือการเข้าใจตัวเอง รู้ว่าเราเก่งอะไร อ่อนอะไร เข้าใจคนอื่น แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่ว่าจะของตัวเอง หรือของคนที่เราเห็น บทเรียนพวกนี้มันข้ามกาลเวลาจริง ๆ ครับ ยังใช้ได้เสมอ
เป็นบทสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ขอทิ้งคำถามให้คุณผู้ฟังได้ลองไปคิดตามกันดูนะคะ ลองมองไปรอบๆตัวเราในโลกปัจจุบัน มีผู้นำคนไหน หรือเหตุการณ์อะไรบ้าง ที่ทำให้นึกถึงคุณลักษณะหรือบทเรียนที่เราคุยกันจากตัวละครสามก๊กวันนี้ แล้วภูมิปัญญาเก่าแก่นับพันปีเหล่านี้ ยังให้คำตอบกับความท้าทายในยุคนี้ได้อยู่ไหมคะ